สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแป้งอีกแล้วเช่นเคยนะคะ น้องแป้งก็จะมีรถดีๆนะคะ SUV ขนาด 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจหรือกำลังจะเลือกซื้อรถอยู่นะคะ น้องแป้งอยากแนะนำนะคะว่าจะมี 2 รุ่นที่น่าซื้อและเป็นยอดขายสุดฮิตขายดีที่สุดเลยค่ะคุณลูกค้า รุ่นแรกที่น้องแป้งจะแนะนำนะคะ Everest Sport Special Edition 2025 ต่างกันกับอะไร Everest 10 นะคะ แล้วลูกค้าควรเลือกซื้อแบบไหนที่มันจะคุ้มค่าสำหรับลูกค้าที่สุดนะคะ เจ้าด้านหลังน้องแป้งก็นี่เลยจะเป็นเจ้า Everest Sport Special Edition นะคะ ปี 2025 เป็นรุ่นใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูแต่ความแตกต่างภายนอกของเจ้า Everest Sport Special Edition ก่อนนะคะ Special Edition ของน้องแป้งก็จะเพิ่มเข้ามาตัวคำว่า EVEREST นะคะ กระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ ความแตกต่างของเขา แล้วกระจังหน้าตัว Everest Sport นะคะ จะมาพร้อมกับดำเงาด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัดดำเงา ส่วนด้านล่างของเรานะคะ ก็จะตัดด้วยดำเงาเช่นกันกันชนหน้านะคะ ตัวกล้อง 360 องศานะคะ จะมีเข้ามาแล้วนะคะ ในตัว Special Edition นะคะ มาชมด้านข้างค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างตัวนี้นะคะ ขนาดล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กแบบใหม่เลย ล้อแม็กลายนี้จะเดิมทีจะอยู่ที่ตัว Ranger Stormtrak นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak แต่เอาเข้ามาใส่ตัว Everest Sport Special Edition แล้วนะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ และขนาดยางให้ที่ 255/RR20 ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เอกลักษณ์ของเขาจะมีขีดแดงนะคะ ส่วนตัวหลังคานะคะจะ wrap สติกเกอร์จากโรงงานเลยนะคะ จะเนียนไปกับตัวรถเลย ถ้าลูกค้าดูผิวเผินก็จะคิดว่าเป็นสี two-tone มันสามารถเป็นเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ดูภายในของเขาค่ะ ภายในเจ้า Everest Sport นะคะ Special Edition นะคะ จะมาฟังก์ชันครบทั้งหมดเลย ความปลอดภัยของเขาบนพวงมาลัยในการขับขี่ก็จะมีตัว Adaptive นะคะ Cruise Control นะคะ ตัวรักษาระยะห่างป้องกันการชนคันด้านหน้า สามารถปรับระดับได้ถึง 3 คันนะคะ คุณลูกค้าระยะห่างแล้วก็ตัวรักษารถให้อยู่ในช่องเลนด้วยนะคะ คุณลูกค้า ส่วนตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณลูกค้า จะมีโหมด Auto Start Stop เพื่อประหยัดน้ำมัน และแท่นชาร์จไร้สายหน้าจอกลางที่น้องแป้งโชว์ตะกี้ก็จะเป็นหน้าจอ 12.1 นิ้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยไฟฟ้า 100%แต่พวงมาลัยฟอร์ดนะคะ จะให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะคะ มีตัวด้านท้ายจะเปิดออโต้นะคะ คุณลูกค้ากด1ทีนะคะ ด้านหลังจะออกมาแบบนี้นะคะ แต่เบาะแถว 3 จะไม่มีระบบไฟฟ้านะคะ แล้วเดี๋ยวน้องแป้งจะพาไปดูนะคะว่ามันแตกต่างอะไรจากกับเจ้า Everest 10 ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุด เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ 4 จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Everest 10 มีความแตกต่างไงบ้าง นี่เลยเจ้า Everest 10 นะคะ ของเราหน้าตาของตัว 10 ก็จะมาแบบนี้นะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงที่มีคำว่า Everest จากโรงงานก็จะไม่มีมาให้นะคะราคาก็ต่างกันมากถึง 222,000 บาทนะคะ เจ้าตัวนี้ราคาน้องราคาเต็มอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะคะ มาดูส่วนตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ จะไม่มีกล้อง 360 องศาก็หายไปเช่นกันนะคะ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยกันชนนะคะ แต่จะไม่มีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนเจ้าตัว Everest Sport Special Edition นะคะ คุณลูกค้า มาดูด้านข้างค่ะ ขนาดล้อยางตัวนี้นะคะ ล้อจะให้มาแค่ขอบ 18 เองนะคะ คุณลูกค้า ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 R18 เองนะคะ คุณลูกค้ามาดูค่ะด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้กล้อง 360 องศาก็จะไม่มีเหมือนเจ้าตัว Everest Sport Special Edition ตะกี้นะคะ ส่วนตัวหลังคาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แต่ราวหลังคาจะเป็นสีดำเช่นกันนะคะ มาดูภายในค่ะ ภายในนะคะ เบาะไฟฟ้าจะมีแค่ด้านคนขับเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ส่วนตัวบนพวงมาลัยออปชั่นความปลอดภัยของเรา ก็จะมีแค่ในส่วนตัว cruise control เท่านั้นนะคะ ตัวรักษาระยะห่างถูกตัดออกไป ตัวรักษารถให้อยู่ในช่องเลนก็ถูกตัดออกไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่ auto start stop นะคะ ก็จะไม่มีเข้ามานะคะ แต่จะมีเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้แล้ว แล้วก็แท่นชาร์จไร้สายนะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดเหมือนกันเช่นเคย ส่วนหน้าจอตะกี้ก็จะเป็นหน้าจอแค่ขนาด 10.1 นิ้วเท่านั้นเองนะคะคุณคะ แต่เขาให้เบาะหนังมาแล้ว แล้วก็ให้ push start มาแล้ว ท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้เน้นการขับขี่ที่แบบว่าอำนวยความสะดวก รักษาระยะห่างป้องกันการชนคันด้านหน้า เซ็นเซอร์รอบคันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แป้งแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าครบชุดเลยนะคะ ความปลอดภัยโหมดการขับขี่เขาก็จะมี cruise control มาให้ลูกค้าอยู่แล้ว เบรกมือก็เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เป็น push start ด้วยแต่เกียร์6สปีดเหมือนกัน ส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ให้ได้ถึง 170 แรงม้าเท่ากันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะเทอร์โบเดียว มาดูด้านหลังกันค่ะ เจ้าตัวเทนนะคะจะไม่ใช่เปิดไฟระบบออโต้นะคะ จะกดแล้วก็เปิดขึ้นมาเองนะคะ ความแตกต่างของเขาก็จะมีแค่ตรงนี้ส่วนด้านท้ายนะคะ ให้เซ็นเซอร์มาแล้ว 4 จุดนะคะ กล้องถอยก็จะมีแสดงบนหน้าจอฟอร์ดพาร์เหมือนกันเช่นเคย ส่วนเบาะแถว 3 ก็จะพับอัตโนมือนะคะคุณลูกค้าเหมือนกันกับเจ้าตัว Everest Sport เลย เวลาปิดก็คือเอื้อมลงมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปิดได้เลย เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า ความแตกต่างของเขานะคะ ราคาแตกต่างอยู่ที่ 222,000 บาท แต่ออปชั่นความปลอดภัย ถ้าหากลูกค้าท่านไหนเน้นออปชั่นความปลอดภัยในการขับขี่อยากครบชุดอยากครบเซ็ตน้องแป้งก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัว Everest Sport ตัว Special Edition นะคะ แต่ท่านใด ที่อยากประหยัดเงิน แต่อยากได้รถ7ที่นั่งนะคะ น้องแป้งก็แนะนำตัวนี้ครบแล้วนะคะ มาครบแล้ว 1,397,000 บาท แต่ตัวนี้ลดราคาแล้วเหลือ 1,199,000 บาทนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวน้องแป้งท่านใดนะคะ อยากผ่อนถูกนะคะ น้องแป้งมีโปรโมชั่นผ่อนแค่เพียง 13,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจติดต่อทักหาน้องแป้งได้ที่ 094-969-2466 ย้ำอีกทีนะคะ 094-969-2466 แล้วมาพบกับน้องแป้งที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะคะ น้องแป้งจะแนะนำรถดีๆให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลย บ๊ายบายค่ะ